วันนี้ทางรายการจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโณความสูง ห้า เมตร และพระยาปุริศาสที่วัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาครค่ะ ตามตำนานท้าวเวสสุวรรณโณท่านเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยจากการค้าขาย และท่านยังเป็นผู้ที่ใจบุญคอยบริจาคทาน โดยเหตุผลนี้เองท้าวเวสสุวรรณโณท่านจึงกลายเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่คอยดลบันดาลให้ผู้ที่มากราบไหว้บูชาท่านมีโชคลาภนั่นเองค่ะว่ากันว่าท้าวเวสสุวรรณโณนั้นคือพญายักษ์ที่เป็นหัวหน้าของท้าวจตุโลกบาล มีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณโณจะบังเกิดแต่โชคลาภร่ำรวยเงินทอง มีกินมีใช้ไม่ขาด แก้ปีชง เสริมดวงชะตา ป้องกันพูดผีวิญญาณต่างๆ ไม่ให้มาทำอันตรายใดๆกับตนเองและคนในครอบครัวนอกจากนี้ยังสามารถขอพรท้าวเวสสุวรรณโณในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การค้าการขาย แม้กระทั่งในเรื่องของความรัก ก็ยังสามารถขอพรกับท้าวเวสสุวรรณโณได้ค่ะ ซึ่งในขณะนี้ทางวัดน่วมกานนท์จังหวัดสมุทรสาคร ได้เปิดให้คุณผู้ชมได้มาไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณโณและพญาปุริศาสกันแล้วนะคะ คุณผู้ชมยังได้มากราบขอพรหลวงพ่อหาย พระปางเปิดโลก ซึ่งท่านมีอายุเก่าแก่กว่า สองร้อย ปีค่ะ และได้มากราบขอพรพระพุทธชัยมงคล พระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครกันอีกด้วยนะคะ ห้ามพลาดค่ะ วันหยุดแบบนี้ขอเชิญชวนคุณผู้ชมมาไหว้พระขอพร และได้มาร่วมกันสร้างวิหารคลุมพระนอนองค์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสมุทรสาครที่วัดน่วมกานนท์กันนะคะ สอบถามรายละเอียดวัดน่วมกานนท์ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ เก้า แปด สอง สาม ห้า หนึ่ง เก้า ค่ะ